เราจะไปไหนกัน
ไป ไปโรงแรมพัทยา
พัทยาใช่ไหม
แล้วก็ไปอควาเรียม ไป
พร้อมยัง
พาแล้ว
ใช่กันพัทยาไปเลย let's go เนี่ยเนี่ยปลา ปลาปลา ปลาปลาไปเดินไป อะไรมืดจังวะ อะไรมืดจังอะที่เนี่ย ปลาอะไรลูก นี่ปลาอะไร
ไม่รู้
แมงกะพรุนมีพิษนะลูก
ว้าว แมงกะพรุนแก วันนี้มีอะไร
ไป มีโม่มีโม่
ไหนอ่ะ
นี่ไงปลามีโม่ไง
เดี๋ยว
นี่ไงมีโม่สีส้มขาวอ่ะที่เป็น
เอาอ๋อ
ใช่มีโม่มีโม่
ตัวเล็ก
ขาวมาดูมีโม่แล้ว
ๆปลาลีโม่
ปลามีโม่อะลูกจำได้ไหม
จำได้
ปลามีโม่อ่ะ เจอไหมปลามีโม่สีส้มขาวอ่ะ เอ้ยมีโม่
ไอ้ปลาสีเหลืองอ่ะ
ปิงหรือเปล่า เอ้ยมันหลายสีจังอะ ฉลาม โดนฉลามกินไปแล้ว
อ๋อช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
เออ
อุ้ยอยากตกน้ำ
ไหนอะ ปลาดาวไง ปลาดาวหรือเปล่า โอ้ยปลาถ่าน มันมีอะไรมั่งลูก โอ้ยปลา นีโม่
ยายา
เอาลงไปเลย โอ้ยปลาตัวใหญ่มากเลยพาลงมาหาเตอร์ไหม ไปเลย ไปนั่งตรงนู้นลูกไปนั่งลูกไปนั่งดูดิ โอ้ยเตอร์ เตอร์ไปไหนอะ ถ่ายกับน้องไอ้ลูกนั่งดิ
เรือใส่ผมมั่ง
เฮ้ย เหมือนมือเราเข้าไปเลยอ่ะ
ใช่เหมือนมือเราเข้าไปแล้ว
เออ เหมือนมือเตอร์เราเข้าไปเลย
แม่
เหมือนมือเข้าไปเลยอ่ะ
เห็นปลากระเบนอ่ะ
เหมือนมือเราเข้าไปเลยปลาลองดูดิ เตอร์ไปไหนแล้ว เตอร์อยู่นี่ไง โอ้ยเตอร์ไม่เอาไม่เอาไม่วิ่งไม่วิ่ง เฮ้ยปลานี่ตลกจังเลยอ่ะ มันคือปลาอะไรอ่ะ ปลาหัวโต มันคืออะไรลูกปลาอะไรนะ ปลากำลังหัวโขนเฮ้ย สิงโตดิ สิงโตปลาสิงโต หัวโตมากเลยตัวเนี้ย
ตาโตตาโตตาโต
เจอมีโม่อีกแล้ว
อยากเป็นปลาจังเลย
ฮะ
อยากเป็นปลา
อยากเป็นปลาต้องว่ายน้ำให้เก่งก่อนลูก
ปลา
อ่าว่ายน้ำเป็นหรือยัง ไหนวันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาปลา
นี่
ไป ไป ตัวต่อไปนะที่หมดก็ไปพื้นที่
เฮ้ย มีด้วยอ่ะ นี่ปลาไหลหรือเปล่าลูก เหมือนปลาไหลมากเลย
มันเป็นลายลายสีมันเหมือนงูเลยอะไอไอตัว
ปลาไหลไฟฟ้าเนี่ย
ปลาไหลไฟฟ้าตัวจริง
ใช่
อยาก ก็อันนี้งูหรือเปล่างูหรือเปล่าที่มันแอบ น้ำน้ำ
มันหายใจหรือเปล่า น่าจะหายใจอ่ะ
อุ้ยมัน
มันคือม้าน้ำลูก เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
ดูข้างล่างดิ
มีใยอ่ะ <laughs>
ตอนนั้นไม่อยากเนี่ยปลามัน ตัวนี้น่าเหมือนปิงไม่น่าเหมือนเติมมากกว่า แดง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 
อะไรอ่ะแมงกะพรุนเหรอ
แมงกะพรุนทำไมเยอะจัง
เยอะมากเลย ว้าว ปลากระเบนตัวเบ้อเร่อเลย
ยิ้ม พอพอพอ อะไรครับ